Madame Tikky พามาที่จังหวัดเชียงราย
สวัสดี เย้
มากับน้องปาล์มนะคะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เราดูพื้นที่ที่บ้าน
แม่อ้อครับผม
แม่อ้ออำเภอเมืองเชียงราย
เขต
จังหวัดเชียงรายนะคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ซึ่งตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาดูพื้นที่ทั้งหมด
ทั้งหมด9ไร่ครับผม2งานและ19ตารางวานะครับ
คือติ๊กมองแล้วทำเลตรงนี้เป็นทำเลที่กำลังจะเข้าอำเภอเมืองเชียงราย ถ้าเกิดมองจากมุมนี้นะ
อือฮึ
เป็นพื้นที่ที่น่าจะเหมาะกับการทำ
อะไรได้บ้างครับบรรยากาศดีๆแบบนี้เลย
มันน่าจะเป็นรีสอร์ท
อ่าทำได้ทำได้
หรือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวน้องปาล์มคะ
ครับผม
จากจุดที่อยู่อำเภอเมืองจนถึงที่เราอยู่เนี่ย
ประมาณเลยนะครับประมาณ30กิโลครับถนนสายหลักนะครับสายเทิงเข้าตัวเมืองเชียงรายเนี่ย เราออกจากจุดนี้ไปประมาณ6.8กิโลเมตรนะครับแล้วก็ ที่นี่นะครับผมจะติดกับหมู่บ้านนะครับผมซึ่งเดินทางใช้ระยะทางประมาณ650เมตรเองนะครับผม
ก็ไม่ได้ไกลเลยเนาะ
ไม่ไกลครับไม่ไกลครับผมนะ
พื้นที่ตรงนี้อากาศดีมากๆเพราะตอนนี้เวลาในที่ติ๊กอยู่เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นฤดูฝนเนาะข้างๆรอบๆติ๊กจะเป็นช่วงเวลาของการทำนาแล้วตรงนี้จะเขียวมาก
ใช่ครับ ครับ
ถ้าเกิดใครมองที่เป็นที่พักรีสอร์ทหรืออะไรเนี่ยติ๊กว่าตรงจุดนี้เป็นจุดที่แบบ
อืม
ยุทธศาสตร์มากๆเลยคือมันสวยอ่ะโอบอุ้มไปด้วยภูเขารอบๆนี่นะคะถ้าใครสนใจก็ติดต่อสองคนมาได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
ตามเบอร์ด้านล่างนี้นะคะ
ครับ ตรงนี้เลยนะครับ